การผสมเทียมสุกรเป็นเทคโนโลยีชีวภาพอันหนึ่งที่นำมาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์สุกรให้ได้พันธุ์ดี และยังเป็นหนทางหนึ่งในการเพิ่มจำนวนลูกสุกรที่แน่นอนอีกด้วย อย่างไรก็ตามการผสมเทียมสุกรภายในประเทศไทยยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก อีกทั้งยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เนื่องจากยังขาดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง
การผสมเทียมสุกรเหตุผลที่เราจำเป็นจะต้องมีการผสมเทียมสุกรนะครับ เนื่องจากว่าการผสมเทียมสุกรเนี่ยเราจะสามารถขยายพันธุ์สุกรพันธุ์ดีได้อย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าถ้าเรามีพ่อพันธุ์สุกรอยู่หนึ่งตัวเนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำการขยายพันธุ์หรือต้องการผลิตลูกสุกรจากแม่สุกรเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้แม่สุกรเนี่ยประมาณสิบตัวถึงสิบห้าตัวต่อพ่อพันธุ์ หนึ่งตัวในการที่เราผสมแบบธรรมชาตินะครับแต่ถ้าหากว่าเราหันมาใช้วิธีการผสมเทียมแล้ว พ่อพันธุ์สุกรหนึ่งตัวที่ทำการ รีดเก็บน้ำเชื้อมาเพื่อจะใช้ผสมเทียมกับแม่สุกรเนี่ยนะครับจะสามารถคุมแม่สุกรได้ถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัว ถ้าเราได้สุกรพ่อพันธุ์พันธุ์ดีมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งมีลักษณะของการเจริญเติบโตที่ดีมีการใช้อาหารหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการเปลี่ยนอาหารหนึ่งกิโลเนี่ยนะครับ เป็นน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับ ได้ดีแล้วแล้วก็มีคุณภาพซากดีด้วย เราจะสามารถที่จะผลิตลูกสุกรนะครับจากการที่ผสมเทียมกับแม่สุกรจำนวนมากแล้วได้ลูกสุกรพันธุ์ดีซึ่งมีลักษณะหรือเชื้อสายจากพ่อสุกรพันธุ์ดีเนี่ยได้อย่างมากมาย นะครับ ในการที่เลี้ยงพ่อพันธุ์โดยการผสมแบบธรรมชาติจำเป็นจะต้องใช้พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ซึ่งมีขนาดน้ำหนักหรือลักษณะรูปร่างเนี่ยใกล้เคียงกัน เพราะว่าสุกรเนี่ยจะสามารถผสมพันธุ์กันได้เนี่ย เอ่อ เราจำเป็นจะต้อง ให้พ่อสุกรเนี่ยขึ้นทับแม่สุกรดังนั้นถ้าเกิดว่าแม่สุกรที่มีขนาดเล็กเกินไป เมื่อพ่อพันธุ์มีขนาดใหญ่การผสมพันธุ์ก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ จึงจำเป็นที่จะต้อง เอ่อจัดหานะครับจึงจำเป็นที่จะต้องจัดหาพ่อพันธุ์เนี่ยจำนวนมากเพื่อที่จะนำมาผสมพันธุ์กับแม่พันธุ์ซึ่งมีขนาดต่างๆกันภายในฟาร์มถ้าเราหันมาใช้วิธีการผสมเทียมเรามีการรีดเกล็ดน้ำเชื้อจากพ่อพันธุ์นะครับเราก็จะสามารถใช้พ่อพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ผสมเทียมเข้าไปกับแม่พันธุ์ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าโดยที่แม่พันธุ์ที่มีขนาดเล็กไม่ได้รับอันตรายจากการขึ้นทับของพ่อพันธุ์แต่อย่างใด แสดงให้เห็นได้ว่าการผสมเทียมนี้เราสามารถผสมสัตว์ต่างขนาดกันได้เราจึงจำเป็นที่จะต้องนำการผสมเทียมเนี่ยมาใช้เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตต่างๆนะฮะภายในฟาร์มเนี่ยให้มากขึ้นนั่นเอง ประโยชน์อีกประการหนึ่งสำหรับการผสมเทียมนั่นก็คือเราสามารถที่จะควบคุมหรือป้องกันการกระจายของโรคที่ติดต่อทางระบบสืบพันธุ์ได้อย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นถ้าแม่พันธุ์สุกรภายในฟาร์มมีโรคติดต่อทางระบบสืบพันธุ์ ยกตัวอย่างเช่นเป็น โรค พาโวไวรัส การที่ใช้แม่พ่อพันธุ์สุกรเนี่ยผสมเข้าไป โอกาสในการที่พ่อพันธุ์สุกรจะรับเชื้อจากแม่พันธุ์สุกรเข้ามาในร่างกายของพ่อพันธุ์ก็มีมากและนอกจากนี้ถ้าเรานำพ่อพันธุ์ตัวเดียวกันไปผสมกับแม่พันธุ์ตัวอื่นซึ่งไม่ได้เป็นโรคมาก่อน การกระจายโรคจากพ่อพันธุ์ไปสู่แม่พันธุ์ก็จะเป็นไปได้อย่างมากมายเช่นเดียวกันถ้าเราหันมาใช้วิธีการผสมเทียม พ่อพันธุ์ที่ผ่านการตรวจโรคเป็นอย่างดีแล้วทำการรีดเก็บน้ำเชื้อผ่านเครื่องมือที่สะอาดเมื่อเวลาผสมเข้าไปกับแม่พันธุ์ ตัวแล้วตัวเล่า เครื่องมือทุก ครั้งที่ทำการผสมเทียมกับแม่พันธุ์ต้องมีการเปลี่ยนหรือนำกลับมาทำความสะอาดทุกครั้งเสมอ ก็จะเป็นการป้องกัน โรคที่เกี่ยว ที่ติดต่อทางระบบสืบพันธุ์ไปสู่แม่พันธุ์ตัวอื่นๆได้อย่างดี
หลังจากแม่สุกรผสมเทียมเสร็จแล้ว ผู้เลี้ยงควรมีการจัดการให้ถูกต้อง โดยขังแม่สุกรแยกเดี่ยว อย่าให้แม่สุกรกระทบกระเทือนจากการปีนกรงหรือกระโดดคอก เพราะอาจจะทำให้ผสมพันธุ์ไม่ติด นอกจากนี้โรงเรือนที่เลี้ยงแม่สุกรยังมีการระบายอากาศที่ดี อากาศเย็นสบาย ไม่มีมูลสุกรหมักหมม เพื่อให้แม่สุกรปลอดเชื้อและไม่เกิดความเครียด และหลัง ยี่สิบเอ็ด วันไปแล้ว หากตรวจพบว่าแม่สุกรผสมติดก็ควรค่อยๆเพิ่มปริมาณอาหารเพื่อบำรุงแม่สุกรด้วย